สวัสดีครับ จะมาดูเสี่ยน็อตลูกชิ้นทีดีนะครับผม เราก็จะมาดูพ่อพันธุ์ใหม่นะครับ เจ้าหยก อ่าขอเชิญเสี่ยน็อตนะครับผม เอ่อนำเข้ามาได้สักประมาณกี่เดือนแล้วครับตัวเนี้ยพ่อพันธุ์เนี่ย
สวัสดีครับ ไอ้ตัวนี้ นำเข้ามาได้ประมาณ สามเดือนครับสามสี่เดือน
สามเดือนนะครับ เป็นชื่อชื่ออะไรครับ
นี้ เป็นชื่อหยกเพชรครับ
หยกเพชรนะครับ
หยกเพชร
ความเป็นมา
มาหยกเพชรก็ เป็น ลูกของ หยกจูเนียร์
หยกจูเนียร์
ของพี่ สมเกียรติศรีมหาสมบัติฟาร์ม
ครับ
อยู่ที่อุดรครับ ก
ครับ
็ เสียเท้าเขา ซื้อมาครับแต่แบ่งแบ่งจากเสียเท้ามาอีกทีหนึ่งครับขอยอด
ครับเสียพร้าวนี่พอยอดมณีนะครับ
ครับที่
อ๋อ
ตัวดังของเขาที่ขุนเท้านะครับ
เจ้าของขุนพร้าวนะครับ อ๋อ แบ่งมาจากเสียพร้าวนะตัวนี้ ตัวนี้อายุได้เท่าไหร่ครับเนี่ย หยกเพชร
ตัวนี้ฟันแท้สอง สองคู่น่าจะ
สองคู่ก็
ประมาณสามปี
สองครึ่งสามครึ่งน่าจะใกล้สี่แล้วเนาะ
ครับสามปีกว่า ก็มาคุมฝูงครับ
ขุมอ๋อขุมฝูง โอ้แม่ตัวหนาๆเลยมีสองตัว
แม่ตัวไหนเนี่ยลูกมันครับนี่ลูกมันลูก
อืม
นี่ ลูกไอ้หยก ตัวเมียครับ
อ๋อตัวตัวนี้ตัวเมียลูกตัวแรกเหรอ
ลูกตัวตัวแรก
กี่เดือนแล้วครับน่ะ
นี่ แค่ จะเข้าสองเดือนครับ
สองเดือน
เดือนกว่า เข้าสองเดือน
โหหนาเนาะ
อีกเนี่ยอีกสามสี่วัน
แข้งขาใหญ่หนาสองเดือน
สองเดือนละ เกิดวันที่สี่
แม่เขาก็ไม่สูงมากครับประมาณร้อยสักสี่สิบห้าได้ไหม
แม่ประมาณร้อยสี่ ได้ครับร้อยสี่
คอก็หนาดีว่ะอุ้ย สวยสวยสวย
แม่บ้านๆครับแบบผลงานการจ่ายลูกของลูกจบ
เสี่ยน็อตผมอยากดูพ่อพันธุ์นะเสี่ยน็อตลองจับ จับยืนสวยๆได้ไหมมันหนาคอหนาแท้เสี่ยน็อต หนาน่ะตัวเนี้ย หน้าโค้งหน้าเขาหน้าคอ อืม
ถอยถอยถอย
โอ้โห น่าจะใกล้ร้อยหกสิบแล้วมั้ง นะเสี่ย
น่าจะได้อยู่ครับ แม่มันนี่แม่ตัวนี้ ของ เห็นเสี่ยพาวบอกว่าเป็น เสี่ยโอของของของเสี่ยโอครับ
อืม
เสี่ยโอขายไปประมาณ ล้านกว่าบาทครับ ขายไปให้ฟาร์มอะไรผมจำไม่ได้ลืมลืม
แม่ ตัวนี้แบ่งพวกมา ไอตัวผู้นี่กี่เดือนครับเนี่ยลูก ลูก ได้ข่าวว่าตัวนี้ไป ทับกับสิงหามานะ
อันนี้ ครับ ทับกับสิงหาของพี่โต้งครับพี่โต้ง บริษัทฟาร์ม
กี่เดือนแล้วครับเนี่ยสูงปุ๊บเลยน่าจะ
เข้าจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ
น่าจะร้อยยี่สิบกว่าแล้วมั้งนะ
จะเข้าเจ็ดเดือน นี่ ของ สิงหา
เสี่ยน็อตได้ข่าวว่าที่บ้านนี่เป็นทำลูกชิ้นไปด้วยเลยฮะนึกยังไง นึกยังไงมาเลี้ยงควายฮะ
ก็ ชอบชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเงี้ยชอบไก่แล้วก็แบบชอบลูกทุ่งลูกทุ่งก็เลย
อ๋อเลี้ยงไก่อยู่แล้ว เลี้ยงไก่อยู่แล้ว
เลยอยากจะเลี้ยงครับ ชอบเลี้ยงเลี้ยงเรื่อย
เอาตามงบเนาะ
ก็มีมีโอกาส ได้ก็เลยเลี้ยงรู้จัก
มี
พวกที่เลี้ยงด้วยก็เลยอยากเลี้ยงครับ
หกตัวเจ็ดตัวเนาะ เอา จะไปลงน้ำกันแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ลงน้ำครับ
ทำท่าอะไรอย่างนั้นเนาะ หนาแท้ๆพี่น้อง หยก หางก็ยาว หยก หยกเพชร
สองพัน
นี่แม่ลูกคู่นี้ สวยงาม ยืนเทพอ่ะจะไปยืนคู่กับ สิงหาหน่อยนะ ชื่ออะไรนะเทเว่น
เซเว่น เกิดวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ของพี่โต้งพี่ต้อย
เชิดหัวหน่อยลูกเชิดเชิดหัวหน่อยดิ ทำให้เขาเนี่ย
อยู่ในสวนสะพายอ่ะ
หัวตรงอ่ะเออ ชูมั้
เรื่อง มอม นี่ เลี้ยงธรรมชาติครับยังยังไม่ได้ขุน
ยังไม่ได้ปั้นใช่ไหม
ครับไม่ได้